สี่ห้าหก Channel สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกซาเนวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายยี่สิบสี่ Time Auto เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นเกมอันนางคีโอพัตตานางตัวเสียบนะครับกระทุนจ้ามมืดนะครับเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet หนึ่งร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ กะซื้อโบนัสที่ เจ็ดพันห้าร้อย ลุยครับผม อากามาเล่นเกมอันนางคีโอพัตรานางตัวเสียบเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะอ่ะมาครับผมเกมที่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็มาเล่นมันเนี่ยนะครับ แรงลมอุณหภูมิความชื้นองศาและฟาเรนไฮต์นะครับกดค้างและปล่อยนะครับกดย้ำๆนะครับผมนะจังหวะนี้ โอ้ยหน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับเปิดมาก็หน้ามืดลวดครับพี่น้องเอ้ยอหย่างวะมา อีก เจ็ดพันห้าร้อย ครับผม สู่ต่อไปเสร็จแล้วนะครับถ้าหน้ามืด <laughs> อามาครับผมรอบสองนะครับก็เตรียมมาสี่ไม้เลยนะครับผมนะกันแตกนะครับพี่น้องเอ้ย อ่ะครับผมสเต็ปเดิมนะครับก็กดค้างแล้วก็ปล่อยนะครับผมนะแล้วก็หมุนตามเลยนะครับหมุนตามเลยนะครับมันจะ slow ดอกนี้เอาหน้ามืดไปอีกหนึ่งทีนะครับ อย่างวะ มาอีก เจ็ดพันห้าร้อย ครับผมไป โอ้เตรียมมาสี่ไม้ก็ที่แตกสี่ไม้สันบ่เดี๋ยวเนี่ยเฮือ แตกไปสองแล้วนะครับโดนไปหมื่นห้าแล้วนะครับยังไม่ได้เล่นสักตาเลยนะครับกดค้างแล้วก็ปล่อยนะครับแล้วก็กดหมุนตามจากสีเลยนะครับเห็นกลมๆวะ เขียวเขียวเขียวเออมาเนี่ยเถอะเว้ยเฮือ อ่ะก็กดค้างแล้วก็ปล่อยนะครับผมนะแล้วก็หมุนตามไปเลยนะครับมันเป็นสูตรนะครับผม สวยงามอ่าแล้วครับผมได้บวกสามแล้วมา กดค้างแล้วก็ปล่อยนะครับผมนะแล้วก็หมุนตามนะครับมันเป็นสูตรพี่น้องแล้วมันจะสโลว์นะครับเห็นบ่นั่นนะเบรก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 สวย เอาได้เล่นแล้วครับพี่น้องเอ้ยได้เล่นไม้ที่สามนะครับแตกไปสองนะครับ ยังขี่ไล่ก็ต้องได้ทุนคืนแล้ว ยังขี่หมูขี่หมาก็ต้องได้ทุนคืนแล้ว เว้ยนอเฮือ เว้ยคือเป็นทรงนี่เนาะคือสิทรงแววเกลือท่านเนาะ วาย นางตัวเสียบคีโอพัตตาไหลไหลไหลสวยงามไหลไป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 เออจังสันละนะครับไหลไปไหลไปไหลเงาเงาไหลเงาเงาโอ้ยได้อยู่กับเอฟก็สิครับผม เอาบางทีกลางวันก้อนตัวนะครับผมโอ้ยนอเฮือ มาเตียกคือแท่นอนางตัวเสียบเนาะ คีโอพัตเตอร์นะครับผมนะ อันดับแรกก็ขอทุนขึ้นก่อนไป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 สวยงามไหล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 ต่อเนื่องไหลต่อเนื่องโอ้ยได้อยู่กับเอ็มก็สิครับผม เอาบางนี่ก็มีกะไปหนึ่งทีนะครับ สี่พันห้าร้อย พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ ไปตาได้ทุนขึ้นมาเนาะแตกไปตั้งสองไม้พุ่น หมอตาได้คืน เจ็ดพันสามร้อย พี่น้องเอ้ย ไหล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 สวย ตัวไหนก็เอาเบิดละจังหวะนี้ไหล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 สวยงามไหลไปไหลไปไหลไปไหลยาวๆโอ้โห หน่อเหือ แต่ข่อยเนี้ยแต่ข่อยเนี้ย โดนโดนเล่นแม่แต่ข่อยเนี้ย <laughs> คลิปได้คลิปเสียลงให้เบิ้งเบิดครับพี่น้องเอ้ย ว่างหันนี่ก็ไปแตกไอ้เกมไอ้หยังก็ไอ้หยังไอ้เทพเจ้าขี้ข้านมานะครับ อย่าบอกนะว่าถือคีโอพัตตาดูดกลับคืน บ่เอาดิบ่เอาดิไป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  free game ได้ free game โอ้ตะเลือด เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคนะครับผมนะก็แก้คืนมาได้หนึ่งหมื่นนะครับผมก็ยังดีนะครับมา มาใส่ต่อครับพี่น้องอีกเจ็ดพันห้า ไป เอาอีกอย่างอีกละภายหลังภายหลัง <laughs> มา เฮ้ยอภินิหารของหลวงปู่นารุโตะนะครับผมมา ก็สเต็ปเดิมครับผมกดค้างแล้วก็ปล่อยนะครับผมนะเอาไปทำไม กดหมุนตามพี่น้องนี่เห็นว่ามันจะสโลน้ำนะครับผมโอ้หน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับเกมนี้มันมีคนเซียนอยู่นะครับผมนะ อ่ะอีกหนึ่งไม้ครับผมอีกเจ็ดพันห้าไป เฮ้ยไม่สุดท้ายเราได้นี่สามหมื่นได้นี่ อุตส่าห์ไปแตกเทพเจ้าขี้ข้านมาเมียอย่าบอกว่าสิเอาขึ้นเด้ออ่ะกดค้างแล้วก็ปล่อยนะครับแล้วกดหมุนตามนะครับ เนี่ยเห็นมอมันสิสโลนะครับสวยสวยสวยงามมา บวกสามต้องมาแล้วนะครับผมนะปล่อยไปแล้วครับผมแล้วก็หมุนตามนะครับ เป็นสวดเป็นสวด สวยเอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับผมนะเอาบวกสี่มากดค้างแล้วก็ปล่อยนะครับกดหมุนตามไปเลยนะครับเอาเขียวไม่เอาดำพื้นที่มีเป็นร้อยไร่โอ้แม่มึงเอ้ยเรียบร้อยครับผม ห้าขวบมันนี่พื้นที่เป็นร้อยไร่บ่ไปนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมนะก็เรียบร้อยดีนะครับคีโอพัตตานางตัวเสียบนะครับก็โดนไปซะนะครับผมนะอ่ะทุนจามหมื่นนะครับก็เหลืออยู่ สองพันเจ็ดร้อย ก็พอนะครับเดี๋ยวเราไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะ บ่ได้ก็อย่าฝืนมันไหลนะครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยมาแก้ขึ้นมือหลังนะครับเนาะไปเดี๋ยวเราไปหาเล่นแนวใหม่กันครับผมเอาป้ายป้ายป้าย